ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมอยู่ที่สวน วันนี้ก็มาดูกล้วยไม้ยามหน้าฝนนะครับแล้วก็จะมาดูว่ามันมีอะไรออกดอกบ้างถ้าถ้าท่านผู้ชมอยากสนใจที่จะเอากล้วยไม้ไปเลี้ยงก็สั่งพันธุ์ได้นะครับช่วงนี้ก็แนะนำให้เอาเหลืองจันทร์กับมัจฉา มัจฉาผสมซึ่งมัจฉาผสมม่อนไข่นะครับมันจะออกดอกทั้งปี เหลืองจันทร์ผสมก็จะออกดอกบ่อยออกดอกทั้งปีแต่ว่าจะไปออกเยอะๆเอาช่วงหน้าแล้งกุมภามีนาเมษานั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า เอ่อดอกมันเป็นยังไงที่มันออกประปรายในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับไปดูกันเลยแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสิบกอขึ้นไปเนี่ย ก็ไม่คิดค่าส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางแต่แนะนำให้โอนเงินนะครับเพราะว่าจะส่งทางไปรษณีย์นะครับ ไปดูเลยครับเหลืองจันทร์ผสมแล้วก็ มอนไข่ผสมครับซึ่งมันออกดอกช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นหม่อนไข่ผสมนะครับ ก็ จะเกิดจาก เอื้องหม่อนไข่ป่าผสมกับมัจฉาเหลืองนะครับ เนี่ยโอ้โหสีสันมันสวยมากแล้วมันออกดอกทั้งปีท่านผู้ชม นี่ อ่าแล้วออกดอกเก่งนะครับผมก็มีพันธุ์แบ่งขายนะครับเนี่ย นี่เอามารวมกันสองสามตะกร้าต่อหนึ่งกระถางเนี่ยมันจะออกดอกเกือบทั้งปีนะครับสลับกันออกแต่มันจะออกเยอะๆตอนช่วงประมาณหน้าแล้งนะครับประมาณเมษา กุมภามีนาเมษาช่วงนั้นจะออกดอกเยอะอันนี้เจ้าแมลงแหมมากินเออ สวยมากครับท่านผู้ชม หม่อนไข่ผสมเอื้องหม่อนไข่ผสมนะครับ มีมัจฉาชมพู มัจฉาเหลืองแล้วก็หม่อนไข่ผสมเดี๋ยวผมจะให้ดูหม่อนไข่ป่านะครับ อันนี้ก็เป็นหม่อนไข่ป่านะครับอันนี้ผมเอามาจาก มันดาเลเนี่ย หม่อนไข่พม่ามันจะออกดอกช่วง กุมภานะครับเนี่ย นี่ก็มามัดไว้นี่มันเป็นหม่อนไก่ป่าแท้อันนี้ไม่มีขายนะครับมีแต่ผสมแต่ผมแนะนำว่าปลูกผสมดีกว่านะครับมันจะออกดอกบ่อยถ้าของป่าเนี่ยมันจะออกดอกปีละหนเท่านั้นเองสีมันก็คล้ายๆกันแหละครับ อันนี้อันนี้พันธุ์ป่าแท้ อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำให้ปลูกก็คือเนี่ยครับเหลืองจันทร์ผสมซึ่งมันจะออกดอกบ่อยๆนะครับแต่ว่ามันจะออกเยอะๆก็โน่นแหละครับ ช่วง กุมภามีนาเมษานั่นแหละครับอันนี้ก็จะเป็นเหลืองจันทร์ผสมมันจะมีดอกเล็กและดอกใหญ่อันนี้ก็จะมีพันธุ์แบ่งขายนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวผมให้ดูต้นที่จะแบ่งขาย ส่วนอันนี้ก็นะออกดอกประปรายครับเอื้องดอกมะเขือซึ่งมันจะออกเยอะจริงๆก็คือช่วงหน้าแล้งเหมือนกันนะครับตอนนี้ กลางฝนเนี่ยมันจะออกประปรายนะครับ เรื่องดอกมะเขือ ส่วนอันนี้ก็คือพันธุ์เหลืองจันทร์นะครับเป็นเหลืองจันทร์ผสมที่ผมขายนี่ตะกร้าหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาท นะเนี่ย ประมาณโน่นแหละครับ กุมภามีนาเมษาน่าจะออกดอกเยอะนะครับช่วงนี้ก็ แต่ว่าช่วงนี้ถ้ามันเป็นพันธุ์ผสมมันก็จะออกประปรายแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปดูดอกนะครับ นี่ไงครับท่านผู้ชม มันออกดอกประปราย ไม่ใช่หน้าของมันนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นเหลืองปลอด ท่านก็ต้องไปลุ้นเอาเองว่ามันจะได้เหลืองจุดหรือเหลืองปลอดนะครับ อันนี้จะเป็นเหลืองปลอด แต่ว่ามันจะออกก้านเดียวนะ อีกหลายๆก้านมันก็คงจะไปออกเอาช่วงโน้นแหละครับ ช่วงเอ่อกุมภาจะทิ้งใบแล้วก็ออกดอกนะ อันนี้ก็จะเป็นเหลืองจันทร์ผสมเช่นเดียวกันนะครับ ก็เหลืองจันทร์ป่าแท้เนี่ยมันจะออกดอกแค่ครั้งเดียวนะครับ นี่เหลืองจันทร์ผสมเช่นเดียวกันนะครับ จะกลีบดอกจะเป็นสีชมพูอุ้ยดอกมันกล้องมันไม่โฟกัส เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาโฟกัสให้หน่อย เออเอาไม่ยอมโฟกัสนะ เดี๋ยวผมต้องถ่ายเป็นภาพนิ่งไปละมั้งครับท่านผู้ชมดอกมันอันนี้จะเป็นเหลืองจันทร์ผสมแล้วดอกมันเล็กอะครับ มันไปโฟกัสที่ต้นทุเรียน อ่ะไม่ยอมโฟกัส อันนี้โฟกัสแล้วครับ นี่ ก็ดอกจะเล็กนะครับ ผสม แต่ว่าต้นมันเจริญเติบโตดีนะครับ เนี่ยปลูกไปกับต้นไม้อย่างเงี้ย อันนี้จริงๆแล้วมันจะออกพลั่งพลูเอาโน่นแหละครับ หน้าแล้ง อันนี้มันก็หลงมา ผมเอาให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับ ครับนี่ก็ผมพามาดูเหลืองจันทร์ที่มันเป็นเหลืองจันทร์ผสมเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันจะออกดอกลงมาอันนี้เป็นเหลืองจุดนะครับ ก็มีความสวยที่โดดเด่น แต่ว่ามันจะออกเยอะก็โน่นแหละครับ ช่วงหน้าแล้ง อันนี้ก็ว่าถ้ามันเป็นพันธุ์ผสมมันก็จะออกปะปลายเนี่ยบางบางกิ่งที่มันไม่ออกตรงหน้าแล้งไง มันก็จะมาออกตอนช่วงนี้แหละ ได้โอกาสก็ออก <laughs> เพราะนั้นก็นะ เอาพันธุ์ไปปลูกกันเหลืองจันทร์ผสมครับ สวยมาก แต่ดอกจะเล็กกว่าเหลืองจันทร์แท้นะครับ อันนี้คือต้นพันธุ์ที่แบ่งขายนะครับ แล้วผมก็จะเอาเนี่ยอย่างตะกร้านี้ก็เอาสี่ตะกร้าสี่กระถางมารวมกันนะครับสี่กอมารวมกันให้เป็นกอเดียวกันมันจะได้ใหญ่ๆนะ ก็กอละร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วออกดอกมันจะได้พรั่งพรู
ถ้าสนใจพันธุ์ก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สี่ หก หก สาม ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สี่ หก หก สาม ห้า ครับ ขอบคุณครับ